สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้วิถีการทำนาแบบฉบับเก่าของพี่น้องชนเผ่ากะเหรี่ยงกันค่ะ เช้านี้เรามาถอนกล้าข้าวกันก่อนนะคะ ท่ามกลางวิวธรรมชาติแห่งขุนเขาที่รายล้อมไปด้วยธรรมชาติ วันนี้หมึกกาแม่ๆทุกคนรวมใจกันมาปลูกข้าวที่นาค่ะ นั่นก็คือที่นานอนโฮมสเตย์นั่นเอง จริงๆที่นี่ปลูกข้าวไปตั้งแต่วันที่ 5 แล้วนะคะ แต่ว่าพี่ชาลีเหลือไว้พิษหนึ่งล็อกค่ะ ถอนกล้าข้าวเสร็จแล้วเราก็มาบิดกล้าข้าวแบบนี้ให้มันสั้นลงเพื่อที่จะปลูกได้ง่าย แต่ต้องใช้แรงในการบิดหน่อยเพราะว่าค่อนข้างเหนียว บรรยากาศวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน แต่ภาวนาขอให้ฝนไม่ตกค่ะ มีเพียงล็อกเดียวเท่านั้นที่เราจะมาปลูกกันในวันนี้ ทุกคนเตรียมตัวในการจะดำนาแล้วค่ะ นั่นก็คือการใส่กุ๊บแมงดา หรือว่าพี่น้องชนเผ่ากะเหรี่ยงเรียกว่า จ๊อกือนั่นเอง จ๊อกือก็คือหมวกดำนาของพี่น้องชนเผ่ากะเหรี่ยงในสมัยก่อนๆที่ใช้ดำนาปลูกข้าวแบบนี้นะคะ เป็นหมวกที่พี่น้องชนเผ่ากะเหรี่ยงสานขึ้นเองนะคะ สามารถกันแดดกันฝนได้ และตอนนี้คนที่สานหมวกจ๊อกือแบบนี้เหลือเพียงคนเดียวเท่านั้นนะคะ ซึ่งคุณตาก็ยังอนุรักษ์ฝีมือไว้อยู่ สามารถสานหมวกแบบนี้ได้ แต่ว่าใช้เวลาในการสานนั้นนานมากๆ ใช้เวลาเป็นอาทิตย์เลยค่ะ และต้องเอาไปรมควันเพื่อไม่ให้มอดมันกิน คุณตาเขาบอกว่าใช้เวลาในการสานและอยากจะให้ลูกหลานสืบต่อไป ก็จะมีน้องๆมาเรียนวิธีการสานอยู่ค่ะ ปลูกข้าวกันเสร็จแล้วเราก็มาล้างเนื้อล้างตัวอาบน้ำกันก่อน และไปกินข้าวเที่ยงด้วยกัน เที่ยงนี้ก็จะเป็นเมนูของพี่น้องชนเผ่ากะเหรี่ยงทั้งหมดเลยค่ะ แบบดั้งเดิมทั้งนั้นเลยนะคะ ส่วนน้ำร้อนที่เราเอามาเสิร์ฟมื้อกานั้นเราก็ต้มด้วยไม้ไผ่ มันจะได้หอมกลิ่นไม้ไผ่ ซึ่งเป็นวิถีแบบโบราณที่หาดูได้ยากนะคะ ในสมัยนี้ กินข้าวรวมกันแบบนี้อร่อยมากเลย ทำให้พิชนึกถึงสมัยตอนเป็นเด็กที่ออกไปวิ่งเล่นในทุ่งนา เวลาที่คุณยายไปปลูกข้าว พอปลูกข้าวเสร็จแล้วก็มานั่งกินข้าวรวมกันแบบนี้กับผู้ใหญ่ คือได้อีกบรรยากาศหนึ่งไปเลย กับข้าวมื้อนี้ดูเหมือนจะธรรมดา แต่ว่ามันพิเศษตรงที่เราได้มากินรวมกัน ได้มาพูดคุยกันแบบนี้ค่ะ
น้ำจะเสียช่วยกันรักษา ดินจะเสียช่วยกันรักษา